มาซื้อปูจ้า ปูมาปู ใหญ่ๆ จดสามร้อยหกสิบ ตลาดมหาชัยคนเยอะค่ะ มาซื้อปูจ้า ปูมาปู มาซื้อปูจ้า ปูมาปู
พี่ครับ ขอเช็คที่ข้าวหน่อยนะครับ
ไม่มีหรอกค่ะ แม่ ลูกค้าก็เยอะ พ่อค้าก็บด เอาคือเอาตัวเล็กค่ะลูก ไปเอากุ้งน้ำก็ได้ ไปเอากุ้งน้ำก็ได้ ตลาดมหาชัยคนเยอะค่ะ มาตลาดมหาชัยจ้า มาหาซื้อปู ไปเอากุ้งน้ำก็ได้ อันนี้โลละสามร้อยกว่า คือบอกจะเครื่องโลนะลูก บริการดีค่ะ ลูกค้าก็เยอะ พ่อค้าก็บด
พี่ครับ ขอเช็คที่ข้ามหน่อยนะครับ
ไม่มีหรอกค่ะ ใหญ่ๆ สดสามร้อยหกสิบ ลูกค้าก็เยอะ พ่อค้าก็บดตัวใหญ่ๆให้ด้วย
ตัวแม่เอาตัวแม่ตัวแม่มีใคร
เราจักโลลูก ซื้อจักโล นะ เลือกเอา นี่โลละสามร้อยกว่า คือบอกจะเครื่องโลนะลูก แม่ ลูกค้าก็เยอะ พ่อค้าก็บตลาดมหาชัยคนเยอะค่ะ นี่โลละสามร้อยกว่า คือบอกจะเครื่องโลนะลูกใหญ่ๆ สดสามร้อยหกสิบ บริการดีค่ะ นี้ปูม้าตัวตัวใหญ่ๆให้ด้วย
เอาตัวแม่เอาตัวแม่ตัวแม่มีไข่
มาตลาดมหาชัยจ้ามาหาซื้อปู เอาคือเอาตัวเล็กค่ะลูก ไปเอากุ้งน้ำก็ได้ เราจักโลลูก ซื้อจักโล ตัวใหญ่ๆให้ด้วย
เอาตัวแม่เอาตัวแม่ตัวแม่มีไข่
นี้ปูม้าตัวใหญ่ตลาดมหาชัยคนเยอะค่ะ เราจักโลลูก ซื้อจักโล เอาคือเอาตัวเล็กค่ะลูก ไปเอากุ้งน้ำก็ได้